สวัสดีจ้าพี่น้อง มามามื้อนี้พี่น้องบ่ค่อยฮ้อนเบิ่งเบิ่งบ่ค่อยฮ้อนพี่น้อง ข่อยหน้าสดมากๆเลยเด้พี่น้องบ่เกี่ยวเบิ่งน่ะข่อยฮ้อนข่อยฮ้อนข่อยเฮ็ดหยังบ่เป็นพี่น้องอือพัดลมเพดานข่อยก็เปิดพี่น้องเพราะว่าข่อยฮ้อนหลายพี่น้อง ข่อยสิพาพวกเจ้ามากินหยังพี่น้องมื้อนี้จักทุ่มจักยามดอก สามทุ่มกว่าพี่น้องอือ ข่อยพาพวกเจ้ามากินหยังเลยพี่น้อง ข่อย ตำบักถั่วพี่น้องมื้อนี้ข่อยไปตลาดนัดมาข่อยก็ได้ได้บักถั่วอือ ข่อยก็มีบักแรดิดแล้วก็บักบักพริกหวานนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ผักซี่กินพี่น้องผักข่อย อืมซ้ำนี่ละ แล้วก็ไม่ยังเลยพี่น้อง ต้มเครื่องในงัวพี่น้องนี่ ข่อยไปพอเครื่องในมันข่อยก็ได้ซื้อมาแพ็คหนึ่งข่อยก็ได้มาต้มต้มจนเปื่อยเลยพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มจิ้มยังพวกว่าพี่น้อง นี่ ปลาซาบะเออนี่ ข่อยย่างปลาซาบะพี่น้องสามีข่อยบ่กินน้ำ เพิ่นบ่มักกินปลาพี่น้องอืมอ่านสถานที่ข่อยมันมันก็เลยบ่เห็นเบิดเนาะพี่น้องอืม เห็นซ้ำนี่แหละพี่น้อง แล้วก็อันนี้ น่าจะแก้เผ็ดข่อยมื้อนี้พี่น้องนะอืม นี่แหละแนวแก้เผ็ดข่อยพี่น้องอืม มามาพี่น้องมา แซ่บ อืม ไปตลาดนัดไปหาบักฮุ่งบ่มีพี่น้อง ผมมีบักฮุ่งข่อยกันรำมันบักทวนเนี่ย มีบักทั่วข่อยก็เอาบักทั่วแหละพี่น้อง บักทั่วหลายหลายพี่น้องเต็มตลาดอยู่แต่ว่าบักบักฮุ่งบ่มี อืม ผักซี่กินกับบ่มีห่างเลยพี่น้อง มาแบบนี้เองก็ตัดมาเลยอืม ตำถั่วเผ็ด ต้มเครื่องในห่อนเป็นไงพวกแกว่า ที่เขาก็ดีเนาะ อันนี้บอกพริกหวานเด้อพี่น้องบ่เผ็ดเด้อ ข้อยก็จะกินเหมือนปลาตัวง่ายปะเนาะ ปลาซาบะตัวละ ตัวละสี่สิบบาทพี่น้องไปซื้อมาตัวเนี้ยเบิ่งเนื้อมันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งอดซ้อนเนาะเนื้อมันหลายๆไหมพี่น้อง ข่อยไปเมืองไทยปีปีสี่ห้าหกปีขึ้นหลังแหละพี่น้อง ข่อยบ่กินหนังมันเด้ ข่อยไปอันไปกินย่างยุ่นยุ่นอยู่ริมทะเลตัวละสองร้อย พัทยาไหมพี่น้องอืม ย่าง ย่างปลาซาบะอันนี้มักหยังบ่ว่าติ แฟนคลับเพิ่นบอกว่าบ่บ่ต้องมักหยังเด้อ เอาอัน แค่เอามือลัดเอาอันมีดลั่นลั่นเป็นบังซะเราก็เอาเอาซีอิ๊วดำหวานไหมพี่น้องทาทาใส่อยู่ซื่อซั่น บ่ได้ไปมักยากว่าซั่นอืม ข้อยก็เลยบ่มัก แค่ว่าเอาเกลือ เกลือล่างเกลือกำลูดลูดใช่ไหมพี่น้องอืม บ่ให้มันขาวอืม เอาเกลือล่างบักย่างคักเลยได้พี่น้อง บ่ให้มันขาว เออมันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อมันมันเนื้อมันนัวดีเนาะปลาเนี่ย อืม บ่ต้องหมักก็แซ่บแม่ปลานี่แหม เออ เอามากินเด็กคือข่อยเลยพี่น้อง อ้วน ข่อยบ่ต้มขนมจีนพะหยังเพราะว่า มีปลาซาบะ ปลาว่ากินปลามันก็อิ่มเนาะพี่น้องอืม พอก็ไม่ต้มเครื่องในอีก ข่อยก็เลยบ่บ่ต้มขนมจีน อืม นี่ค่ะไก่เด้อพี่น้อง ไก่อบ อืมว่าแต่บ่เผ็ดเฮ็ดเท่าน้ำจิ้มมาถ้ามาจิ้มว่าซั่น เฮ้ย กับไก่เด้อหนึ่งพี่น้องข่อยบ่มัก เวลาเขากินน่ะมันอิ่มไว ว่าก็เป็นให้ข่อยบ่ กินไก่ย่างไก่ทอดก็ตาม อิ่มไวไว อันนี้ไก่อบพี่น้อง ก็ซื้อไก่อบมาอืม อืมเผ็ด เอาในบ้านเฮาเอิ้นหมากอีหยังก็พี่น้องขอลืมซื้อเนี่ย ว่าแม่นแอปเปิลเด้อ หมากอัน หมากเป็ดก้าแม่อยู่นี่เอิ้นแม่ บ้านเฮาเอิ้นลูกอีหยังพี่น้องเนี่ยข่อยก็ ข่อยลืมซื้อบ้านเฮาแม่พี่น้องเขาเอิ้นหมากอีหยังวะหึ ว่าหมากแอปเปิลเด้อพี่น้องเอ้ยพี่เด้อแอปเปิลนี่นี่แอปเปิลของแท้พี่น้องเออ หมากอีหยังวะบ้านเฮาเอิ้นแม่พี่น้อง ข่อยก็ลืมซื้อบ้านเฮาแม่พี่น้องเขาเจ้าเอิ้นหมากหยังก็หึ หมากอีหยังวะสิคิดออกอยู่ได้เห็นคือบ่ อืม แซ่บสู่ตาย พี่น้องเลย ผักซีมันสิมีเป็นบางช่วงพี่น้อง เป็นบางช่วงที่ว่ามันมีหากไหมพี่น้องอืมบางช่วงก็มีแต่ตัดมาที่แหละพี่น้อง เราเชื่อจังไหนว่าปลาซาบะข่อยมืออื่นนี่ไหม ตัวใหญ่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง มันโตใหญ่แฮง เอาใส่แต่เอาไปป่นนะพี่น้องเนาะอืม ป่นอะไรจังสิกินเบิด ไปจังไดดี บอกเมนูมาดูพี่น้อง ปลาซาบะเนี่ย ส่วนที่เหลือขอยไปเฮ็ดหยังบอกเมนูข่อยมาเด้อพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็คือสิแซ่บเนาะ ว่ามันนัวแหมพี่น้อง ทั้งไก่อบโอ้ยจักข่อยกินหยังพี่น้อง หลายแนวกินแล้วก็ได้ ประเภทพี่น้อง มันฮ้อนคักหลายมันบ่อยากบ่อยาก บ่อยากทาแป้งทาปรุงเลยเด้พี่น้องอืม ฮ้อนแบบว่าโอ้ย มันเป็นฮ้อนธรรมดาพี่น้อง ฮ้อนก็จังเดือนสี่เดือนห้าบ้านเฮาหรอกพี่น้องอืม ถ้ามันได้ฮ้อนอยู่นี่นะพี่น้อง ถ้ามันได้หนาวก็หนาวหัวซักหัวกวมพี่น้องเอ้ย แต่ขอขอเลือกหนาวก็เลือกฮ้อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนก็ทรมาน พอฮ้อน ถ้าฮ้อนแบบนี้พัดลมเอาบ่อยู่ได้พี่น้องกลางคืนพอหยังเพราะว่า เฮาปิดบ้านกลางคืนเนี่ยเฮาปิดบ้านเบิดปิดมิดชิดแม่นบ่พี่น้องมันบ่คือบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะมันมันบ่มีช่องโหว่ที่ว่าให้ลมทางนอกเข้าได้แหมพี่น้องอืม แล้วเปิดพัดลมมันก็บ่เย็นดอกพี่น้องมันก็ร้อนคือเก่า มีแต่เปิดแอร์อย่างเดียวพี่น้องอืม บ้านเฮามันยังว่ามีอัน อีหยังกับพี่น้องมีหม่องระบายอากาศแหมพี่น้องเปิดพัดลมมันก็ยังเย็นเด้ โอ้ยขอสะอึกขอเพชรพี่น้อง อืม กินมันเข้าไป ดูดมือแซ่บพี่น้อง ขัง อืม สุดยอด บาทนี่ พอสิสดอันนี้ที่บ้านเนี่ย บาทนี้ กินเผ็ด แล้วก็มาสดอันนี้ฮ้อนๆบอกแก้วว่า ต้มเครื่องในฮ้อนๆมาเนี่ยพี่น้อง มันสิออกมาสภาพได้น้ำตาแตกกันเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยฮ้อน ข่อยปรุงรสเปรี้ยว อือหือ ฮ้อน แต่ข้าวต้มเปื่อยได้ดีพี่น้องเพราะข้าวต้ม สองสามชั่วโมงอืม ค่อยเคี่ยวนะพี่น้อง อืม เผ็ด โอ้ขอเผ็ดพี่น้อง แกจะหัวเราะขอเด้อพี่น้อง ไปจังเผ็ดจังแซ่บ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เปื่อยดีดี กินได้บ่หลายดอกปลาซาบะอิ่มพี่น้องเนื้อมันตันเนาะ อย่ามันก็เอาสองตัวนะ โชคดีนะมาตัวเดียว ตัวเดียวน้องสิกินบ่หมด โอ้ย ปวดไล่ข่อยเผ็ด เป็นตำสมบ่มีหมู่เนาะพี่น้อง มีหมู่จักสองคนเนี่ยอือหือ สงสัยเชิงกันพี่น้อง แต่มีหมู่ ไผบ้านเนี่ยเคยกินก็มากินมาเลยจ้าเด้อมากนะบักพริกบักพริกหวานเนี่ยพี่น้องอืม บ่เผ็ดจ้า หวานแล้วก็หอมดี ขอมักมาใส่สลัดกินพี่น้องอืม ย่างกระแซ่บพี่น้อง เผ็ด พวกเจ้าจะไปเบิ่งกลางคืนนะพี่น้องมันสิหิวอืม ป๊าด คลิปก็ขึ้นยาวเลยพี่น้อง อือ เลียมือส่งท้ายพี่น้องอืม โอเคเด้อจ้าเด้อคลิปมันยาวหน่อยเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ มารับชมรับฟังกันเนาะจ้าเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปกะ ฝากกด ซับสไครบ์ใบประกูดแทนกันได้เด้อจ้าเด้อพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายทุกคน